สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ By Aon Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับคอนเทนต์ใหม่นะครับ ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ เป็น คอนเทนต์ที่ชื่อว่านะครับพระใหม่กระแสแรง By Aon Channel นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องพระใหม่นะครับ และวิธีการลงทุนในพระเครื่องนะครับสำหรับพระใหม่นะครับ เท่านั้นนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการลงทุนให้ถูกต้องตามหลักนะครับเผื่อทุกคนจะเอาแนวทางผมไป สร้างรายได้กับตัวเองนะครับ ลองมาดูแล้วกันนะครับ แนวทางผมเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีพระเครื่องรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้จองไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ทุกคนก็คงทราบอยู่แล้วครับ ว่ารุ่นอะไรเพราะผมอาจจะ ไอ้นี่ไว้ที่หัวคลิปอยู่แล้วนะครับ หัวข้อ นี่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ดูนะครับ รุ่นนี้ก็กระแสแรงมากครับตอนนี้ นะครับ ผมเพิ่งได้รับของมาเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เลยมาทำรีวิวให้ดูนะครับ เป็นไอ้ไข่นะครับวัดเจดีย์นะครับ รุ่นยอดทรัพย์นะครับ ปี 2564 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วที่เป็นข่าวครับ ว่า มีคนไปจองที่วัดกันเยอะมากก็เป็นลมอะไรประมาณนั้นครับ ก่อนโควิด รอบที่2นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ผมก็จะแกะให้ดูนะครับ เป็นรายการที่นิยมนะครับ รายการนี้นะครับ ที่ผมจองมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ว่าหลักการมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ในชุดนี้นะครับ จะมีนะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ รมดำนะครับ ขนาด9นิ้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขนาด9นิ้ว 9.9 นิ้วนะครับ ผมจำไม่จำนวนสร้างไม่ได้ครับ แต่น่าประมาณ หลักหมื่นครับหมื่นองค์ 10,500 องค์ ประมาณนี้ 15,000 องค์ครับ ไม่ได้ 10,500 องค์ครับ เนี่ยครับ ด้านใต้ขององค์พระนะครับ ก็จะมี ยังไม่ได้แกะนะครับ ผมแกะให้ดูแล้วกัน นะครับ จะได้เห็นกันไปเลยนะครับ ว่าเป็นอะไร ผมยังไม่เคย เพราะผมยังไม่ได้แกะนะ โอเคนะครับ นี่นะครับ จะใส่ซองกันชื้นไว้นะครับ อ๋อ ข้างใต้จะเป็นนี่ครับ สัญลักษณ์ของวัดเจดีย์นะครับ ไอ้ไข่นะครับ ตอนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับพระนะผมก็จะค่อยบอกแนวทางเพื่อนๆนะครับ ว่าวิธีการหาเงินจาก การจองพระเครื่องเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บนี้ก่อนนะ พระเครื่องของวัดไอ้ไข่นะครับเราที่สำคัญเราต้องเล่นของวัดเจดีย์นะครับต้องเก็บเป็นของวัดเจดีย์เท่านั้นนะครับถ้าวัดอื่นนะผมไม่ยุ่งเลยนะครับเพราะว่ามันอนาคตมัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับสู้วัดเจดีย์ไม่ได้หรอกครับ ตรงนี้นะครับก็จะต่อหมายเลขไว้นะครับเนี่ย องค์นี้นะครับเขาจะต่อหมายเลขไว้ก็เป็นหมายเลขตรงตามนี้ครับ10696เนี่ยแหละครับ เนี่ยต่อโค้ดต่อหมายเลขไว้เห็นไหมครับ นี่นะครับ10696นะครับและด้านหน้าเป็นโค้ดนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับยอดทรัพย์นะครับเป็นเปลวเพลิงนะครับประมาณนั้นนะครับ ราคานะครับราคาที่จองมานะครับองค์นี้นะครับ ผมจองมาเป็นชุดนะครับทั้งหมดก็ประมาณ 4,000 นะครับแต่ถ้าแยกออกเป็นองค์ก็องค์นี้ก็ประมาณ 2,700 นะครับองค์นี้นะครับ แต่ราคาตอนนี้นะครับก็ไปประมาณ2เท่าตัวครับก็อยู่ประมาณ 5-6,000 ครับราคาเรทประมาณนี้นะครับเอาราคากลางที่ซื้อขายกันได้นะครับ อาจจะสูงมากกว่านี้นะครับ และส่วนชุดที่2ครับ ที่จองมาในรุ่นเดียวชุดเดียวกันนะครับ นี่ครับ คลิปนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ผมไม่ได้มาปั่นกระแสอะไรหรือว่าอะไรนะ ผมจะแค่มาแนะวิธีการทำมาหากินให้ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเรามีเงินเย็นๆอยู่เนี่ยเราเลือกพระรุ่นที่เราจองได้นะครับเราเลือกได้นะครับเราดูกระแสได้นะครับ แต่ต้องใช้ความ ยังไงความพยายามนิดนึงในการหาข่าวนะครับหาอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นแบบว่าเรื่องลับๆอะไรเงี้ย เรื่องแบบที่เป็นลับๆหน่อยครับต้องหมั่นหาข่าวสารนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญนี้ราคาจองนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ150 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับพูดถึงน่าสวยไหมสวยนะครับรุ่นนี้สวยนะ เนี่ยครับเป็นเหรียญขวัญถุง นะครับ เหรียญขวัญถุงครับแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะวัตถุมงคลของไอ้ไข่วัดเจดีย์ต้องมีต่อโค้ดทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีต่อโค้ดเล่นยากนะครับซื้อขายยากเพราะว่า ของปลอมก็ทำเลียนแบบมันขึ้นมาเลยครับหลังจากวัดออกก็มีแล้วครับ ออกมาพร้อมวัดด้วยครับเผลอๆของปลอมนะครับ เนี่ยครับโค้ดยอดทรัพย์นะครับเนี่ยโค้ดเป็นเปลวเพลิงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณราคาประมาณ300 บาทนะครับก็2เท่าตัวครับจองไว้ประมาณ 2-3 เดือนถ้าได้ราคา2เท่าตัวนี่ก็โอ้ยกำไรดีมากครับยิ่งกว่าฝากเงินยิ่งกว่าทำธุรกิจอะไรนะครับ ผมเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่แบบว่ามีเงินเย็นๆอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยลองเลือกรุ่นดูครับลองลงทุนและศึกษาดูเรื่องพระเครื่องครับมันไม่ได้เสียหายครับ นะครับ พระใหม่นะครับ แต่เราซื้อขายถ้าเราแบบ เราซื้อขายพระใหม่เราต้องซื้อไวๆขายไวๆนะครับ อย่าไปถือติดมือมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสเป็นช่วงๆนะครับ ให้ผมพูดตรงๆ มันก็เหมือนการปั่นกระแสนะครับ แต่ราคาปั่นกระแสในวันนี้นะอาจจะเป็นราคาที่ถูกนะครับ เพราะอนาคตผมก็ไม่คาดเดาไม่ได้ เพราะมันมีขึ้น แล้วก็มีลง แล้วก็มีขึ้นไปเลยก็มีนะครับ ในวัตถุมงคลของไอ้ไข่นะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับของผมนะครับ แต่หมายถึงว่าถ้าเอากำไรไวๆอย่างเงี้ยครับ เราซื้อมาเราจองมาเราขายได้เลยกำไรไวแน่นอนครับกำไรประมาณ1เท่า2เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ดีกว่าการลงทุนชนิดอื่นๆแน่นอนนะครับ ผมเลยอยากจะมาแนะนำให้ดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญมงคล8เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน เนื้อทองเหลืองก็ทองแดงนะครับ จะมี3เนื้อนะครับ ชุดนี้นะครับ ในกล่องนี้นะครับ ผมจองมาราคา 1,000 บาทนะครับ ราคาจอง ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณราคา 1,600 1,700 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะมีส่องให้ดูนะครับ รุ่นนี้ไอเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีตัวเลขนะครับ จะไม่เหมือนไอเหรียญขวัญถุงเมื่อกี้นะครับ เหรียญขวัญถุงเมื่อกี้จะมีแค่โค้ดนะครับ จะไม่มีตัวเลขนะครับ แต่อันนี้จะมีทั้งโค้ดและตัวเลขนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ การปลอมแปลงนะครับ น่าจะสร้างมาประมาณ 50,000 ชุดหรือ 100,000 ชุดนะ ผมจำไม่ได้นะ เนี่ยครับ 32902นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีโค้ดเห็นไหมครับ แล้วก็มีตอกเลขเหมือนกันครับ นี่ครับ มันจะเป็นเลขเดียวกันนะครับ ทั้ง3เหรียญ32902นะครับ นี่แล้วก็มีตอกโค้ดยอดทรัพย์นะครับ ตอก2โค้ดนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินจะมีตอก2โค้ดนะครับ นี่นะครับ โค้ดที่1โค้ดที่2นะครับ นี่ นะครับ เลขเดียวกันหมดนะครับ ส่วนวิธีการจองพระเครื่องพวกนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำหลักการของผมเองนะ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องไปกดติดตามพวก Facebook ในกลุ่มต่างๆนะครับ Facebook พวกกลุ่มวัดกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วติดตามข่าวสารให้ดีนะครับ วัดเจดีย์เขาจะมีเปิดจองให้ปีละรุ่นนะปีละ1รุ่นเท่านั้นนะครับ เราต้องติดตามให้ดีนะครับ ว่าช่วงไหนที่เขาเปิดจองนะครับ แต่เราต้องมีเวลาดูข่าวสารนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ เราหาวิธีการจองตามกลุ่มเขาจะมีกติกาต่างๆในการจองครับ อย่างเช่นให้คอมเมนต์จองอะไรอย่างเงี้ยครับ ภายในกี่คนกี่คนเขาจะกำหนดมาครับ ถ้าเราไวนะครับ มีเวลาเฝ้าหน้าจอหรืออินเทอร์เน็ตเราดีนะครับ เราก็อาจจะมีโอกาสจองได้นะครับ เราทำตามกติกาครับ เราไม่ต้องเดินทางไปถึงที่วัดนะครับ สมัยนี้นะครับ แต่ถ้าเดินทางไปถึงที่วัดนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ชัวร์ๆนะครับ ได้ชัวร์ๆแต่วัดนี้ก็อยู่ไกลมากครับ วัดเจดีย์เนี่ยไกลจริงๆนะครับ ต่อให้นั่งเครื่องบินไปก็ ไกลครับ ต้องนั่งรถต่อไปอีกประมาณ2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลนะครับ เราจองออนไลน์ได้นะครับ เราก็ลองหาจองดูนะครับ ถ้าเรามีความพยายามพอเราจองได้แน่นอนครับ อย่างผมนะครับ อาจจะต้องตื่นเช้าๆนอนดึกๆแล้วแต่ช่วงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมแนะนำหลักการการทำมาหากินให้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้หรือไม่ชอบยังไงก็บอกได้นะครับ ผมจะมาปรับปรุงคอนเทนต์ในช่องของผมนะครับ เพื่อความหลากหลาย ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะมาทำแบบซื้อขายเหรียญหนึ่งซื้อขายเหรียญอย่างเดียวนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการทำมาหากินและหารายได้เสริมของให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับถ้ายังไงนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีวัตถุมงคลมีอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ามีเหรียญต่างๆนะครับ อยากจะส่งขายให้ผมนะครับ ก็ลองส่งรูปมาดูก่อนได้นะครับ ที่ ID Line นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888 นะครับ Aon Channel 888 นะครับ ผมจะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนส่งรูปมาแล้วผมยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านให้นะครับ ใน LINE คอมเมนต์เป็นชื่อ LINE ไว้นะครับ ชื่อ LINE ที่คุณใช้อยู่ในคลิปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ